ขอเจริญพรโยมหมอบอกให้ฉันน้ำวันละ8แก้ว อาตมาลองดูแก้วนี้แค่2แก้วก็แทบจะมรณภาพแล้ว หมอบอกว่าให้เอาแก้วนี้ ก็เลยทำให้เห็นขนาดของแก้วและมีความรู้สึกว่า เมื่อคนมีต้นทุนต่างกัน คนทำบุญด้วยเงิน20บาทกับคนทำบุญด้วยเงิน100 100ของคนบางคน อาจจะรู้สึกว่าเต็มที่สำหรับเขาแต่บางคนก็มีงบแค่20ฉะนั้นก็เลยได้ข้อคิดว่า แบงค์20เนี่ย อาจจะมีแรงอธิษฐานมากกว่าแบงค์พัน หลวงพ่อเคยสอนไว้เสมอบอกว่าคนที่ทำบุญด้วยเงิน20บาทเนี่ยเขาคนจน และเงินออกมาจากกระเป๋าคนจนเนี่ยเขายิ่งอธิษฐานใจเยอะ มีแรงอธิษฐานเยอะ นะแบงค์พันบางทีก็อาจจะถวายนะไปสร้างโบสถ์สร้างศาลาก็นิมนต์เถอะท่านไม่ได้อธิษฐานใจอะไรเพราะมันเหมือนเป็นเศษเงินของคนรวย ฉะนั้น ต้นทุนต่างกันไม่สำคัญมากเท่ากับต้นทุนทางใจ เมื่อต้นทุนทางใจสำคัญกว่าต้นทุนทางทรัพย์ภายนอก ก็คือ บางอย่างในชาตินี้เราอาจจะทำไม่สำเร็จ อาจจะไม่จบในชาตินี้ก็ค่อยๆสะสมไป นะการศึกษา สร้างฐานะอะไรต่างๆก็อาจจะยังไม่จบชาตินี้ก็ค่อยๆสะสมไปเมื่อต้นทุนเราต่างกัน แต่ขอให้มีต้นทุนทางใจนึกอยู่เสมอเลยว่าวันนี้จะต้องทำเท่านี้วันนี้ต้องทำเท่านี้ทำน้อยๆแต่ทำเรื่อยๆทำไม่หยุดทำไม่จบทำทุกวันทำให้จิตมันนึกให้ได้ว่า มันขาดอะไรไปอย่างหนึ่งนะชีวิตเรา วันนี้ไม่ได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ๋อวันนี้ไม่ได้ทำบุญไม่ได้เอาเงินหยอดกระปุกเพื่อที่จะถึงสิ้นเดือนแล้วก็จะไปบริจาคเป็นสาธารณประโยชน์ให้จิตมันเกิดการจำได้ ดังนั้น ต้นทุนแก้วก็แค่ยกมาให้เป็นอุทาหรณ์ เป็นอุปกรณ์ ถึงเรื่องของขนาดว่าจะรวยจะจนคงไม่สำคัญมากเท่ากับว่า8แก้วค่อยๆใส่ค่อยๆตัก2แก้ว ก็ทำไปตามต้นทุนที่เรามีต้นทุนเท่าไหร่ทำเท่านั้นไม่มีต้นทุนจริงๆก็ใช้มือวักน้ำขึ้นมาก็ได้ไม่มีเงินก็ทำบุญด้วยการเจริญสมาธิหรือมีเงินก็ยิ่งต้องเจริญสมาธิให้มากเพราะ เป็นบุญสายตรงคือการปล่อยวางการค่อยๆลดความยึดมั่นถือมั่นดังนั้นท่านทั้งหลายวันนี้เสียงมาแล้วก็พร้อมที่จะทำงานให้กับศาสนาต่อไป ก่อนจบวันนี้ก็คงทิ้งท้ายเหมือนเดิมว่าไม่มีใครทราบว่าวันพรุ่งนี้ กับชาติหน้าอะไรจะมาถึงก่อนกันถ้าหลับคืนนี้และตื่นพรุ่งนี้เช้า พรุ่งนี้เช้ามาถึงก่อนชาติหน้า แต่ถ้าหลับคืนนี้และตายคืนนี้ ชาติหน้ามาถึงก่อนพรุ่งนี้เช้า ขอเจริญพร